หน้าปัดเอาตัวเลขไหมครับ วันนี้ก็ มาใส่ท่อแต่งครับผม ซาเล้งซิ่งครับ โดยช่างปาร์คโมดิฟายครับผม จัดให้ครับ ช่างมืออาชีพครับ มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีครับ โอ้เท่โพด
เด็กน้อยมันเฮ็ดหยังกันเนี่ย เฮ็ดหยังกันสัว
ใช้แว่นตา
อ่อน
นี่นี่ก็ใส่ เอาใส่แทนมันมันแทนกันว่าไรบ่ <laughs> นี่เป็นท่อสูตรนะครับ สูตรใดต้องไปถามเจ้าของรถครับอ่ะสูตรใดครับนี่
สูตรอันทับสบาย
สูตรทับสบายครับ
อืมลูกเขยเทวดา
ลูกเขยเทวดาครับ
แหมไปที่สิแจกัน
<laughs> ชี้ออกอำเภอเสีย นี่นะครับ ซาเล้งซิ่งของเรา อันนี้เป็น รถ รถลำโพงรถแห่นะครับ โค้งวัดสตูดิโอหน่วยหนึ่งนะครับ โอ้ เอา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 ไปกดถืออิหยังระบาด <laughs> โอ้ สวัสดีครับผู้ชมทั้ง สิบแปด ท่าน
พ่อนั่นจะใส่ขั้นหนึ่งเดียว
ได้การเลยนี่
ใส่ท่อเสีย
เนาะ อย่างเท่ นี่นะครับ ช่างผู้มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีครับ โอ้ย ลุกขึ้นปวดหลังนิดหน่อยครับ
ผู้เบิดเลยนั่นนี่นั่นนี่ โอ้ ใส่ผู้บอกมือ
<laughs> อิหยัง
ใส่
ใส่รุดครับผม โอ้
บอกว่ามันเสียงแตกเบียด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 อยู่เลย
กระดาษทรายตรงนี้เหรอวะ
ให้หนัง
กระดาษทรายขัดวะ ไม่ใจวะ
เขานี่เหรอครับเอา
กระดาษทรายขัด
ไม่เป็นขัดตรงไหน
นี่เด้ขัด เดี๋ยว
ต่อไปจะเป็นการขัดนะครับ ขัดรอยเชื่อมนะครับผม
อันนี้ขัดมันขี่มันบ่ออกขี่มันขัดเงาสิเด้ ขัดเงาคือเนาะมันก็ยังกระดาษทรายเลยครับ ขัดเงาไงมันขัด ขัดขัดขัดกระดาษทรายแล้วมาขัดเงามันสิ
บัดทีนี้เราได้ไป
เนียน
ตัดต่อคอท่อบ่บัดนี้
เนี่ย
เดี๋ยวจะขัดกันได้
อืม
นี่ครับ
ครับ
ขัดเชือกไฟถอดมาขัดเนาะ
อืมเดี๋ยวขอแล้วครับ
เราเน้น เน้นเสียงก่อนตอนนี้
เนี่ยมันเขาอยู่เขาซุ่มเลย
<laughs>
โอ้พอดี พอดีแล้วตอนนั้นมันหัวเลย
เอ๊ะนั่นแหละเดี๋ยวเฮ็ดให้ไหมอยู่ใจเย็นแม่ล่ะท่านเอ้ย
โอ้งามกว่าเก่าว่ะ
โอ้ยหนอ
กูสั่งจมหรอวะใจละ
ครับ
เดี๋ยว
เอาไป
พอได้อยู่ พออยู่
เดี๋ยวก็ อื้อ สูมาเฮ็ดเอา สิว่าอีกล่ะ <chuckles>
กู
นี่เดี๋ยวเบิ่งเออว่ะ
นี่กูแล้ว
แม่เกือบตัวนี่ เกือบสิเอานี่ตัวนี่
มันเป็นหยัง
พูดล่ะ
อืม
มึงว่าสิเอาไหนใส่ให้เนี่ย
นี่ครับ
เนี่ย
นี่สิ
คือว่าเจ็ดไปเชิงนึงละ
อันนี้เป็น คาบูแดดครับผม
เนี่ยมันมันขัดกับเงาซื่อแม่บ่อยมันมันบ่ได้เกี่ยวเลือก
คาบูเดียด บ่เป็นหยังเดี๋ยวจังมือมือหลังวันอาทิตย์หน้าเขาจะถอดมา
คาบูแดด แดดตัวแรงครับ
พัด ถอดมาจากเครื่องบินหมู่บ้าน
พอพอ
ฮะ บ่พอ
ตัวใดว่าที่เลือกไว้ไหมบ่อย
จักผู้ใด
ตัวใดเลือกไว้
YouTube ติ
โอ้ยตัวนั่นน่ะเออนั่นแหละมา
ฮะ อันนี้ข่อยตีจนอันนี้
บ่บ่ได้ใส่นี่เด้ล่ะมันบ่เกี่ยวเด้ล่ะเสีย
บ่ข่อยตีมันคักแล้วนะ
มันดี เกี่ยวคอมันซื่อนี่แหม
เออเอาแล้วแต่สร้าง นี่ได้บ่นี่ได้บ่ แต่ว่านี่เป็นคือบัวนี่
เอาเอาเอาได้
แล้วแต่สร้างหรอวะ
แล้วแต่ช่างครับ แล้วแต่ช่าง สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
เดี๋ยวจะสร้างเลยเดี๋ยวคนเจ้าของรถตัวมักแบบใด
<laughs>
สร้างแบบมันง้อคักปวดว่ามันไปบ่ได้เราตัดบ่ได้
ตัดเสื่อมสองอันเลยบ่ตัด หรือว่า ตัดนี้
โอ้
บ่ได้เนาะ
เจ้าที่เชื่อมหลายแต่มันบ่แม่นมีมันบ่มีนิ้วขาดใช่ไหม มันบ่มีนิ้วขาด แต่ว่าเนี่ยอะไร
เอาตามใจ
คือตัวหมู่อันนี้
อ่า องศาปุ๊บแล้วก็
คือคืออันนี้คือ
ใส่ได้องศาแล้ว
เอ้ยอืม
เออ
นี่คืออันนี้เรื่อง
องศาเออนี่องศานี่ตัดตัดซื้อได้บ่
คือเขาคือ มันพอดีเลย
เออ เอา
เป็นใบอีกแล้วขี่ไปกัน คือเป็นว่า ต้องพ่อต้องพอได้เลยไปขุดสร้างสร้างเสร็จถึง
เออ ลูกมือก็บ่คือเลยติ
อืม
มาถ่ายที่วิดีโอสูบนี่
บัวได้ล่ะ
<laughs> บ่เดะล่ะติ ครับอันนี้เป็นคอท่อครับผม ตัดคอท่อมาเชื่อมใหม่ครับ
อันนี้เนาะ
ได้
จัดสรรโดยช่างปลั๊ก
ลูกเขยเทวดา
ลูกเขยเทวดาครับ
องศาองศา
อืมตัดตัดขาดต้นน้ำบ่อย
ฮะ
ตัดขาด
ตัดขาด
ไปขาดอะไร
ตัดขาดมันมันมันเลยมาขี่แหมโอ้บ่เทื่อเลยบ่หัน
เอาแต่เท่าที่ได้แต่ อันนี้ได้ป่ะครับ
เอาได้ตัวเนี่ยหามเลย
ได้เตะ
เออ
ปึ๊บปุ๊บปั๊บ เจะเพื่อทั้งพี่เอา
แม่น
ได้อยู่ได้อยู่ครับ นี่นะครับ พอ ซาเล้งคันนี้ครับผม ซาเล้งซิ่งครับ
นั่นกัน
พันสองทาง เอาไหนเนี่ย
ใส่ละที่ใส่ เอานอนมาที่ไหน
มันอยู่ไสบ่ฮู้เด้
มันมาอยู่เท่านั้นแหละ
หัว
นี่นี่นี่
พี่
มา
เอาให้กูเด้
อ๋อปูนี่
อยู่สุดอยู่ไส
อยู่ซื้ออะไรเหรอหูมันน่ะ
บ่เห็นบ่เด้
ไม่เห็น
เอ๊ะ
เอา ทุกเทียเลยวะ
เออ ต้องให้ช่างลงมือเอง
มุม ว่าคอยยินเลยวะ
ให้ช่างลงมือเองนะครับ
งงทางไงวะ
อืม
ใช่หรือหูมันหมดเลย ใช่
เดี๋ยวมันแก่สิบานเลย
ใส่น้ำปลาตัว
ใส่น้ำปลา <laughs> มันยังเข้มกันนะ นี่ครับ
กองแห่งของพ่อเจ้าที่มันมีฝาขอบเนี่ยแต่งเอาเองหรือว่ามาสั่น
บอสมาตั้งแต่แรกคือ คือมาเป็นชุด แต่เจ้าใส่บ่ได้เลย
ติด
อืม
เออว่ะ ถ้าใส่ข่อยต้องเบะ บากนี่อีก
บิ
โอ้
เอาเราเบี่ยงคาบูออกมาทางนี้บ่ได้บ่ได้เดะเนาะ
มันมีหลีดหลีดเบี้ยงบ่พี่ปัก
นี่ ออกมาข้างนอกตัว
อืม
นี่ครับ ท่อแต่งครับผม
แต้มบ่
เสียง
แบบนั้น
อย่างคัก
ดีดขึ้นสูงเถอะปะ
บอกผมว่าผมสิเฮ็ดให้เอา จะไปจะไปเอาสัก
มันที่บ่ทอดตีปะ
เอาซ้ำไหนจับไปให้ผมผมสิจับเองดอกไป
อืม
เอาผ่ามาจันช็อตเลย หาผ่ากันโอ้ยไปเลย
ได้ได้ได้
นี่เด้
เอามามา
ข่อยว่าเอามาอยู่นี่
เดี๋ยว ถุงปุ๋ยมา
อืม นี่ทำได้ ตัดห้องนี่เนาะ เอาทำไหน บ่ ทำนั่นบ่
อืม
ตับมันเหรอ
ตำลองตำมาสิ หมุนหมุนอีกดูว่ามันมันติดมันติดขาตั้งคู่น่ะน็อต
คือบ่เฮ็ดพ่วงไว้หลายหลายขายเลยครับช่าง
ก็หักออกมาตัวเออห่วยโอ้ยหนัว
อ๋อนี่เฮ็ด เฮ็ด พ่วงนี่เป็นรถลำโพงครับผม
เอาเลยมาเนี่ย
รถลำโพงครับ
เอายับออกมาอีกว่า
ช่วงนี้เอาลำโพงลงครับบ่ค่อยได้ออกงานครับนี่
ติดขาตั้งว่า อย่าไม่ได้ติดสปริงเนี่ย เอาออกมาเนี่ย
รถลำโพงแห่น้อยครับ แห่แบบรับงานน้อยน้อยครับผม ระบบเสียงโดยเอกซาวด์ครับ
เอายัง
เอาเลยเอาเลย
เอาละ
อืม
ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกงานก็เลยเอาลำโพงลงไว้ก่อนครับช่วงนี้
เฮ็ดสองขั้นตอนมันเลยยาก เชื่อมพอบ่เนาะ
นั่นเด้นั่นเด้พี่ปัก
ด้านลวดสามมิล
เอาบ่ใส่นำกันบ่ได้บ่ เอามานำเฮ็ดหยังคัน
เอามาเอา นั่นเด้
<laughs>
เอาเด้อ
อืม
เอามาเพื่อที่ ทุบเอาการมันนะ
อืม
อืม
โอ้
อืม
อย่าอย่าขยับขยื่นหลายเด้อ
อืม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 
เอ้ย
เปิดตู้ไปน่ะ
เปิดแล้วมัน ดูสิเลย ติดบทติด ที่ข้างล่างมองไม่เห็น ส่งมากัน
อันติไป
เออพูดแบบ
อันติให้ลงให้
หัว หันออกเออ
ขันออกแล้วก็เชื่อม
อ่า
ดีๆ โอ้ คืออยู่ตัวละ สมว่ามีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีครับผม สร้างระดับมืออาชีพ
ต้องใส่แว่นดำมาอันแบบนี้
<laughs>
ปิดปิดก้นหมดเลยอ่า ความห่างตรงนี้คนลงแถวะ
ไปไหน
ไปหับเมียนี่ มาทันหรอกค่าสิขายของหนัง
มื้อนี้เว้นไหน
เล่นที่โมด
เอาใครว่าเขาวันเสาร์สิ
เออ
แม่นติวะ
มือมือนี้เว้นเจ้าเขาวันอาทิตย์มือนี้เว้น
เออก็ว่าอยู่
เว้นพี่กบ มือเว้นพี่กบ ออกออก
นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ มาเชื่อม ข้างนอกครับ
อือหือ
สุดยอดเลย
เขาทำได้ครับ
เขาทำได้ครับ
ก่อนมาตอนที่ตะปู
ทำห้าข้อนเปีย
รถรถเชื่อม
อยู่พลัง
รถเชื่อมง่ายมาก เอาไว้นะ
นะครับ ลวดเชื่อมครับ
ครับผม
ไม่บ่อยฟังทำหน้าเมื่อนั้น
นี่ครับ
ไปเฮ็ดไฟน้ำกัน
ครับผม
ขีดแล้วควักเดี๋ยวไปเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเขาจับมา เอ้าปากกาหายไปเสียลูกถามหาปากกาหายไปเสียไปเที่ยวนี่หูยวงเออ
<laughs> ที่อะเหน็บ เหน็บอยู่หู โอ้
โอ้ เงือดไหลว่ะ
<laughs> โอ้
ไปหลุมว่าจนใส่ขาด
ย่างหาควัด
<laughs> ช่างช่างหาปากกาบ่เห็นครับผม
อืม
ย่างหาควัดเนี่ยเลย
เออ ที่แท้แม่นเหน็บไว้อยู่หูเจ้าของ
อืม ว่าคิดเป็นยังไง ตั้งตั้งให้ดี มันบ่ช็อตแล้วมันขีดอยู่กับตัวแล้ว
อย่างที่เรา ขี่มันไม่ได้เข้าไปข้างในบ่พี่
บ่บ่เขาบ่
อย่างงี้แหละชีวิตช่างเขาว่า แม่นครับ ชีวิตช่างครับ
มันสิได้เงินเขาแต่ละบาทพี่น้องเอ้ย
กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาท
อ๋อพริก บ่แม่นกระเทียมเด้พริก
พริก เฮ้ย มีมุก มีมุก
อืม
ช่างเล่นมุกครับผมเมื่อกี้
มันเล่นมุกย้อนหยังย้อนย้อนย้อนแว่นตาบ่
<chuckles>
ใส่มันกันน่ะ หมุนบ่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมเอานี่ขึ้นไป
เอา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 เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้อยู่เสียได้อยู่มันเป็นหยังเออหาเอ้ย เออได้อยู่ได้อยู่
โอ้
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นไปขึ้นไปเออว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวติด
เอาเลยเอาเลย เอาเอาดิ โอ้ยเงินไหล
พลิกพลิกพลิกเออเดี๋ยวเดี๋ยว
สาวไหวเลยปะ
ลงกดลงแรงแรง เออ ลงอีกลงอีกเออ
เฮ้ย ลูกมือนี่
ดูดมืออย่างไฟดูด
ลูกมือ ลูกมือย้านไฟดูดครับ
อืม
อืม ตั้งตั้ง
ปวดเลย
เออ
แม่เอามาเป็นช่วงจังไหน
อืม สร้างเนาะครับ ช่างปักจัดให้
ลูกเขยเทวดา
ช่างปักลูกเขยเทวดา
อืมอ๋อ เกียร์กันเดี๋ยวไป
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเกียร์ไปแล้ว
ต่อไปก็
แล้วก็ปันปันกัน
เจีย เจียเรียบร้อยก็จะเอา เอาใส่รถบัดนี้ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม มื้อนี้ก็ พอแค่นี้กันครับ